สถานีสามเสนออนทัวร์
อยู่กับพวกเราปอปอปุยฝ้ายค่ะ
ปีใหม่ค่ะ
ค่ะวันนี้เราทีมงานจากสถานีสามเสนเรามา on tour กันที่
อา
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะแน่นอนว่าเรามากันถึงอ่างเก็บน้ำที่ทั้งทีเราจะมาพาแค่เดินชมอ่างเป็นไปไม่ได้ค่ะวันนี้เราจะมาพาทุกท่านนะคะไปหากิจกรรมอะไรสนุกๆทำร่วมกันค่ะ
แน่นอนค่ะฝ้ายได้ข้อมูลมาพี่ใหม่จากสำนักงานชลประทานที่สิบห้าเขาบอกว่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสเนี่ยเป็นอ่างที่น้ำใสอย่างที่พี่ใหม่บอกจริงๆแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปดูกันว่าน้ำที่ไหลลงอ่างเนี่ยเขาบอกว่ามีเป็นหมู่บ้านที่เป็นแบบเหมือนแหล่งรักษาต้นน้ำเป็นแบบแหล่ง
ใช่ใสมาก
ท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศเลย
อา
เราไปกันไหม
ไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปเลยค่ะ
เฮ้ย
ทุเรียน
ถึงแล้ว
ยังไงเนี่ย
ถึงแล้วนี่ไงพี่ใหม่เป็นที่ล่องแพบ้านวังหอน หอนที่บอกว่าเป็น
อืม
จุดที่อยู่ต้นน้ำแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่เขาอนุรักษ์น้ำแบบน้ำเลยสะอาดลงไปสู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เรามากันเมื่อกี้
อ๋อ ที่บอกว่าเราจะมาดูน้ำว่าน้ำที่ใสๆเนี่ยในน้ำมีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ ใช่มันจะมีปลาอย่างที่พี่ใหม่บอกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันแต่เราสองคนรถเขาน่าจะไม่ให้เข้าแล้วแหละเขาไม่ได้ให้เอารถมา
อา เราต้องเอารถไปที่นี่เนาะ
รีบเก็บก่อน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เที่ยวเมืองคอนล่องแพบ้านวังหอนต้องห้ามพลาด
ใช่นี่แหละแต่ว่าเราสองคนน่าจะต้องหาคนที่จะต้องพาเราล่องแพนะพี่ใหม่
ใช่ไหม
เฮ้ยเจอพอดีสวัสดีค
สวัสดีค่
ครับ มาทำอะ
่ะ
ะ
ไรกัน
อยากจะมา
วันนี้เรามาเที่ยวเมืองคอน
อยากมาล่องแพค่ะเมื่อกี้นี้เราไปกันที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาแล้วค่ะแต่ว่า
ใช่
เคยบอกฝ้ายไว้ว่าที่นี่ต้องมาดูที่ต้นน้ำก่อนว่าน้ำใสแนะนำก่อนดีกว่าตอนนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบห้าค่ะพี่เจ้ยนะคะนายก่อ
น้ำใส ใช่
ครับสวัสดีครับ
พงษ์เจ้ยแก้วค่ะ ค่ะแล้วก็นี้อยู่กับพี่ชเนตคนนี้เลยเป็นคนที่ให้ข้อมูลบอกเราว่าต้องมาที่นี่แล้วนี่คือเราเอาอันนี้มาทำอะไรคะพี่ชเนต
อ๋ออันนี้คือพายครับพาย
เราต้องพายอันนี้ด้วยเหรอ
เราต้องพายแต่ว่าไม่ได้ใช้อันนี้
อ้าวแล้วพี่ชเนตพกมาทำไมคะ
ถือมาให้ดูว่ามีพาย
อ๋อโอเคแล้ว
แต่คนที่พายคือพี่ปุ้ย
พี่ปุ้ย
วันนี้พี่ปุ้ยจะพาพวกเราทุกคนเป็นคนพายคนเดียวเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวพี่จะมี staff ให้
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ปุ้ยจะมี staff ให้โอเคงั้นเราไปกันเลยไหมได้พี่ปุ้ยคะขอขอฝากชีวิตเลยคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะมีน้องๆ staff คอยดูแลนะคะ
ให้ให้พี่เจนพูดอะไร
ครับก่อนลงแพนะครับ ต้องใส่ชูชีพกันก่อนนะครับ เพื่อป้องกันอันตราย ถ้าใครไม่ใส่ไม่ต้องลงไป
อ่างั้นใส่สองอันเลยได้ไหมคะเฮ้ย
แต่จริงๆหนู
ขอยืมตังค์ก่อนค่ะ
ไม่แต่จริงๆว่าเราไม่ต้องใส่ชูชีพได้เรามีห่วงยางนะ
เรามีห่วงยางเลย มันมีไซส์ไหมคะอันนี้เล็กไปไหมเล็กไปแล้วเหรอพอดีแล้วเหรอ
นี่เราใส่ทั้ง
จริงๆเรา
ห่วงยางเลยนะเนี่ย
เราไม่ไม่จมแน่นอนแต่เราลอยได้
ดีนะวันนี้เป็นวันจันทร์
อันนี้ ต้องมีวิธีการใส่ที่ถูกต้องไหมคะ
ถ้าเป็นวันอังคารจะเป็นลอยอังคารนะคะพี่
จริงๆมีป้าข้างล่างด้วย
ก็วันอังคารที่ลอยอังคาร
ใช่ค่ะดีค่ะวันนี้เรามาลอยกันวันจันทร์
แล้วถ้าเป็นวันพุธอ่ะ
ลอยพุธค่ะพี่
เขามีสายคาดข้างล่างด้วยค่ะไม่ใช่
ไม่ถ้าลงน้ำ
ไม่ลงอยู่แล้วไม่เพราะที่จริงอะถ้าลอยวันพุธถ้าลอยวันพุธเราจะปลอดภัยรู้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นวันพุธเราจะพุทธรักษา
ต้องวอร์มก่อน
เราก็นึกว่าเราขนมุกมาคนเดียวที่นี่ก็ไม่เบาเลยนะคะเนี่ย
วันนี้เราไม่เหงานะคะเพราะว่าเราจะได้มาร่วมทีมกับทีมสำนักงานชลประทานที่สิบห้า
เราพร้อมครับ
พร้อมนะคะ
พร้อม
ทีมงานพร้อมไหมคะ
พร้อม
มาพร้อมเดี๋ยวเราเราเราจะไปสู้กับใครเนี่ย
เราเราจะไปทำอะไรเราจะไปทำอะไร
เราจะไปล่องแพกันนะคะ
ตามหาสายน้ำใสครับห้วยน้ำใสครับผม
เพราะว่าเราเป็น
เป็นอะไรเป็นอะไร
วะน้ำใสไหลเย็นเห็นอะไรเอาใหม่น้ำใสไหลเย็นเห็นอะไร
เอ๊
เริ่มไม่กลัวแล้วนะตอนนี้เริ่มเริ่มชิลแล้วเริ่มชิล แต่ว่าตรงเนี้ยพื้นที่เนี้ยค่ะเมื่อกี้ที่เราไปอ่างเก็บน้ำกันนะพี่ใหม่ต้องถามพี่เจ้ยดีกว่าว่าจริงๆพื้นที่ตรงเนี้ย
อืม
เป็นต้นน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอันเนื่องมาจากพระราชดำริใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ตรงเนี้ย เราจะช่วยในเรื่องของการ ดูแลอนุรักษ์ต้นน้ำต้นน้ำพี่น้องประชาชนชาวบ้านตรงเนี้ยเราก็จะ เข้ามาบูรณาการในเรื่องให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องรักษาต้นน้ำ
ค่ะ
เห็นว่าน้ำเนี่ยใสมากเลย นะครับ
นี่เราจะตามล่าหาปลากันนะ
เย็นด้วยอ่ะอ่า
น้ำใสไหลเย็น
เห็นอะไร
เห็นตัวปลา
ถ้าเราลงไปในน้ำจะเย็น
เย็นมากเลยค่ะ
ลงไหม
จะดีเหรอ
แหวกว่ายปทุมมาอยู่ไหวๆเป็นปลาแหวกว่ายกันอยู่ตรงนี้
ไม่ถ้าวันนี้ถ้าลงไปแล้วออกแนวเราจะไม่ใช่ปลาเราเป็นนางเงือกนะ หรือพยูน อืม
ฉลาม ฉลามดุ
ฉลามมันชอบงับคุณ
งับงับบอกพี่ชเนตหันไปคุยกับกล้องหน่อยเพราะว่าฝ้ายเขา หมาย
ใช่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังด้วยค่ะพี่ชเนตเดี๋ยวให้คุณผู้ชมฟังด้วย
พูดใหม่ พูดใหม่เลย
ครับก็
ตรงนี้เลย
ก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราทำให้การันตีว่าคุณภาพของ น้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนะครับเราสดเราใสมีความสะอาดคุณภาพที่ดีซึ่งแบบตรงกับแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรา ท่านทรงเห็นคุณค่าของน้ำเพื่อชีวิตก็เลย มีพระราชดำริให้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสขึ้นแต่ก่อนที่จะขึ้นมาสร้างตรงนี้เนื่องจากเป็นพื้นที่ต้นน้ำที่มีเขตของ เมื่อก่อนเป็นพื้นที่สีแดง
เออพื้นที่สีแดง
อ๋อ พื้นที่สีแดง
คือพื้นที่คอมมิวนิสต์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ การส่งเสริมมวลชนก็เลยมีส่วนร่วมท่านก็เลย มองว่าตรงนี้คือต้องเป็นแหล่งเก็บกักน้ำของห้วยน้ำใส แต่ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้ก็มีการสร้างฝายก่อนนะครับฝายคลองไม้เสียบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
มีฝายก่อนก่อนที่สร้างอ่างมีฝายก่อน
ใช่ครับเมื่อประมาณปีสองห้าสองสี่นะครับแล้วเสร็จสองห้าสี่เก้าหลังจากนั้นประมาณปีสองห้าสามสี่ เสร็จสองห้าสามแปดก็มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสขึ้นณตรงนี้นะครับ
อ๋อ
เพิ่งสามขวบ
ครับนานมากนะครับเนี่ยครับเนี่ยพวกเราก็คือชลประทานเนี่ยโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบห้านะครับก็มาช่วยกันสนับสนุนส่งเสริม เข้าสู่บริบทของการบริหารจัดการน้ำนะครับแบบการมีส่วนร่วม ซึ่งตอนนี้เราเหมือนกับว่านโยบายของท่านผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบห้าของเราเนี่ยก็คือสร้างการรับรู้ใหม่ ใน การรับรู้ใหม่ก็คือนอกจากที่เราจะยึดติดกับระบบการ ประชาสัมพันธ์แบบเป็น ราชการแต่ณวันนี้เรามาชิงใหม่นะครับออกแนวแนวที่มันเป็น ชาวบ้านออกในแนวของการท่องเที่ยวออกในแนวของผลพลอยได้จากการบริหารจัดการน้ำที่สำคัญนี่นะเห็นไหมท่านผสเราลงมาด้วย
ต้องลงมาค่ะเพราะว่าจะต้องมาพาพวกเรามาแนะนำเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกว่าในเรื่องของน้ำเนี่ยถ้าพูดถึงกรมชลประทานแล้วก็ถึงอ่างเก็บน้ำเนาะ
อา ใช่
แล้วก็คือส่งน้ำไปไหนส่งน้ำเพื่อการเกษตรแต่ว่าจริงๆน้ำกว่าที่จะน้ำมาเข้าอ่างที่ที่เราบอกดูเรื่องของการปริมาณน้ำฝนนู่นเนี่ยแต่จริงๆต้นน้ำลำธารที่ไหลลงอ่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน
อืม
ตรงนี้เขาเรียกกระบวนการหนึ่งในการสร้างคุณค่า
ใช่ไหมคะ
เห็นไหมนอกจากส่งน้ำแล้วเรายัง
ใช่
ส่งเสริมให้ชุมชนมีรายได้อันนี้เขาเรียกผลพลอยได้ จากการบริหารจัดการน้ำของพวกเรา
แล้วอย่างนี้ลงเล่นได้ไหมคะ
เล่นได้ เล่นได้เนี่ย
เดี๋ยววันนี้ให้พี่เจ้ยเดี๋ยวให้พี่เจ้ยลงเล่นให้เราดู
แต่เราไม่เล่น ลงได้แต่เราไม่เล่น
ไม่ปกติเล่นประจำ
เอ
เฮ้ย้เล่นเล่นเล่นยังไงคะเล่นงี้
ย
เล่นน้ำ
คือต้นน้ำเนี่ยเราจะใช้ให้ใช้พวกไม้ไผ่พวกอะไรธรรมชาติเมื่อก่อนที่ว่าเมื่อก่อนที่เป็น พื้นที่สีแดงเนี่ยเดี๋ยวนี้ ชุมชน ตรงเนี้ย ทางด้านล่าง ในช่วงเทศกาล ช่วงเมษาเนี่ย รถเนี่ยมาเป็นมาเต็มถนนเลยรถติดเป็นกิโลรายได้เป็นร้อยร้อยล้าน เมื่อก่อนเนี่ย ยาเสพติดเยอะ พอหลังหลังหลังจากนั้นก็มีรายได้พอมีรายได้เนี่ย ถือว่าหลังจากที่กรีดยางในช่วง ตอนเช้าพอหลังกรีดยางเนี่ย ทุกคนเนี่ยก็มีรายได้จากมาเป็นสตาฟพวกนี้ น้องๆพวกนี้ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีเวลา ในเรื่องของ การมีส่วนร่วม ทำให้ใจนั่น เมื่อก่อน ถนนที่มาเนี่ยสองเลน
พี่เจ้ยพี่เจ้ยพี่เจ้ยคะมันมันเอียงมันเอียงแป๊บหนึ่งได้ป่ะ
ไม่เอียงกับน้องเขา
เมื่อกี้ที่บอกว่ามีโครงการโครงการในลุ่มน้ำปากพนัง
ด้านท้ายด้านท้ายอ่าง <coughs> คือตรงนี้พอหลังจากที่เรามีรายได้แต่หลักๆคือเราช่วยในเรื่องของการเกษตร ในพื้นที่สิบสามอำเภอสามจังหวัดไม่ว่าจะเป็น นคร พัทลุงสงขลา ก็ใช้น้ำในส่วนตรงนี้บางส่วนนะครับ
โอ้เมื่อกี้ที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสอ่ะเราบอกว่าเราอยู่กันที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ใช่ใช่
แต่ว่าเป็นคาบเกี่ยวของจังหวัดพัทลุงด้วย
พัทลุงแล้วก็สงขลาด้วย พัทลุงก็จะมีควนขนุนกับป่าพยอมอ่า ที่สงขลาก็จะมีระโนด ที่คาบเกี่ยวกันอยู่
เรียกได้ว่าอย่างที่พี่เจ้ยบอกว่าเนี่ยนอกจากการบริหารจัดการน้ำหลักๆของเราเป็นเพื่อภาคการเกษตรแล้วอันนี้คือเป็นผลพลอยได้ที่มันจะมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ
ใช่ใช่คือวินวินอ่ะให้ ชาวบ้านในพื้นที่นี้ในเมื่อเขาเสียในพื้นที่ในเรื่องของในพื้นที่อ่างนะใช่ไหมเขาก็ต้อง มีรายได้ในส่วนตรงนี้ด้วย ทาง กรมชลประทานเองโดยสำนัก ชลประทานที่ห้าเราก็ส่งเสริมในส่วนตรงนี้ด้วย นะครับเพื่อให้ ให้อยู่กันได้
ก็คืออย่างที่บอกว่าแบบเรา คนที่ปกติเวลาเราสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยคนที่จะได้รับประโยชน์อ่ะก็จะเป็นคนท้ายอ่าง
ใช่ใช่
อืมแต่คนที่เป็นพื้นที่ต้นน้ำเนี่ยก็จะไม่ได้รับประโยชน์ดังนั้นเราก็ต้องส่งเสริมในด้านอื่นๆให้กับเขาโดยในฐานะที่เขาเป็นผู้เสียสละเราต้องใช้แบบนี้เนาะ
ไม่ได้รับอะไรเลย ใช่ใช่ใช่
ใช่ แต่อย่างเมื่อกี้ที่พี่เจ้ยบอกว่าเรียกได้ว่าพื้นที่ต้นน้ำตรงนี้ได้รับผลประโยชน์เข้าไปแบบถึงจะเป็นแบบผลประโยชน์ร่วมแต่ว่าเป็นผลประโยชน์ที่แบบค่อนข้างที่จะมากเลยใช่เพราะ
ค่ะ สูงมาก
ใช่
ว่าเป็นที่ท่องเที่ยวที่แบบว่ามีประชาชนนะคะเดินทางมาท่องเที่ยวยิ่งช่วงเทศกาลน้องฝ้ายเมื่อกี้ที่
ใช่
คือในในช่วงในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย รายได้เนี่ยเป็นร้อยล้าน
อืม
ใกล้แล้วค่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วนี่เราเหมือนมามานี่เลยค่ะแนะนำเลยสำหรับใครที่ชมเราอยู่นะคะก็มาเลยพื้นที่ตรงนี้มาไม่ยากด้วย
ใช่ อืม
จริงๆมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนาะกับติดเชื่อมกับพัทลุงแล้วก็คือไปอ่างเก็บน้ำก่อนก็ได้
เดินทางสะดวกมากค่ะ อา
อ่างเก็บน้ำเอ้ยในส่วนของอ่างเก็บน้ำเมื่อกี้กว้างมากเลยมีความจุเท่าไหร่คะ
เออตรงนี้ความจุประมาณแปดสิบล้าน แต่ณณวันนี้ณวันนี้นี่อยู่ประมาณเจ็ดสิบ อ่าเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์หกสิบกว่าล้าน
โอ้น้ำเยอะก็คือมีน้ำตลอดทั้งปีเพราะว่าพื้นที่ต้นน้ำเราดีมากๆ
โอ้ใช่น้ำเยอะ
และช่วงช่วงนี้เราก็จะไปช่วยในเรื่อง แถวปล่อยน้ำไปแถวหัวไซ แถวด้านล่างที่ทำการเกษตรอยู่จะเห็นได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงภัยแล้ง ที่เราจะ ช่วยปล่อยน้ำ หน้าที่ของอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสนี่เราเราปล่อยน้ำวันละประมาณสี่แสน ลูกบาศก์เมตร
ก็คือเราก็คือมีน้ำปล่อยตลอดด้วย
ใช่มีน้ำปล่อยแล้วเพื่ออะไรครับ เพื่อรักษาระบบนิเวศส่วนที่สองก็คือช่วยในเรื่องของการล่องแก่ง อ่ามันจะได้
เดี๋ยวจะมีพื้นที่ท้ายน้ำมีล่องแก่งอีกอันนี้คือล่องแพ
เราได้ด้วย ใช่ ใช่ล่องแพ
อันนี้เราจะเรียกว่าล่องแพ
ล่องแพ
ล่องแพ
เออเป็นท่องเที่ยวเชิงระบบนิเวศเนาะล่องแพก็แบบดูธรรมชาติแต่จะมี
ใช่ใช่
adventure อีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นล่องแก่ง
อันนี้ล่องแก่ง
อา
เฮ้ยต้อง
น่า
อันนี้
ไปแล้ว
สนอะ
ล่องแพข้างล่างล่องแก่ง
แหละ เราต้องไปแล้วแหละไหนๆเรามาแล้วเราอยู่ในทั้งต้นน้ำกลางน้ำนะ
นอกจากตรงนี้นะเรายังมีไปช่วยของป่าพุควนเคงด้วย
โอ้โห
ซึ่ง
นี่เลย
ซึ่งป่าพุควนเคงเนี่ยถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะเกิดไฟไหม้
ที่ว่าเพิ่งเพิ่งมีข่าวเนาะ
นะทั้ง อธิบดีกรมชลประทานทั้งผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่สิบห้าก็ช่วยเครื่องสูบน้ำ
ค่ะตอนนี้เราก็มีการเอาเครื่องสูบน้ำไปเพื่อที่แบบเหมือนรักษาระบบนิเวศคือเอาน้ำไปให้ตรงพื้นที่
อืม
คือน้ำ
ตรงนั้น
หล่อเลี้ยงตรงนั้น
ไปเติมไปเติม
จะได้หล่อเลี้ยงจะได้มีน้ำจะได้ไม่แห้งถ้าแห้งปุ๊บจะ
ไฟไหม้เลย
พุขึ้นมาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ผูกคือจริงๆไฟในป่าพรุเนี่ยมันเหมือนเป็นไม้เสม็ดขาว มันเป็นไม้เชื้อเพลิง
อ๋อ
พอมีไฟมาสะเก็ดมาเนี่ยมันก็จะติด
อา
นี่คืออาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะพี่ใหม่ที่เราอย่างที่บอกว่าข้อมูลในส่วนของกรมชลประทานเนี่ย
อืม
แต่ละพื้นที่แต่ละภูมิภาคเนี่ยจะต่างกัน
อา
แต่อย่างที่บอกเราก็รู้แหละช่วงนี้ช่วงเมษาอ่ามีนาเมษาจะเป็นช่วงฤดูแล้งที่เราเรียกกันก็คือฝนไม่ได้มีฝน
ใช่ อืม
แต่ละพื้นที่มีต่างกันบางพื้นที่ก็ทำนาปีนาปรังหรือที่บอกว่าทางกรมชลประทานก็บอกว่าให้อ่า ในแจ้งเตือนไปในส่วนของการทำนาปีต่อเนื่องหรืออะไรแบบนี้ในเรื่องของการน้ำที่อาจจะส่งให้ไม่ได้แต่ในของพื้นที่ทาง
ทำนาปีต่อเนื่องอืม
ทางส่วนในพื้นที่ทางใต้เนี่ยที่ที่จะเห็นได้ชัดก็คือจะเป็นในเรื่องของจะต้องหล่อเลี้ยงระบบนิเวศในของป่าพุควนเค็งด้วย
อืม
แต่ว่าก็มีการทำส่งพื้นที่ทำนาด้วยใช่ไหมคะ
คือคือมีทั้ง
ของเรามี
ประมงก็มีนะ
ค่ะ
ทำนาสวนปาล์มก็มี เป็นบริบทที่แบบบริหารจัดการยากมากเลย
เพราะว่า ค่อนข้างจะแตกต่าง
อา ใช่
จริงๆแล้วก็มีเป็นเขาเรียกมีมีความเป็นเอกภาพของตัวเองในพื้นที่ทางใต้เนาะ
ใช่
ปากพนัง
พอพอเวลา <coughs> แต่หัวไซต้องการที่จะ
ครับ
เอาน้ำ
ค่ะ
เพื่อข้าวทั้งรวง แต่บางกรมต้องการ ไม่น้ำท่วมที่จะใส่ปุ๋ย
เนี่ยเห็นไหม
ยากจริง
เนี่ยเป็นยากจริงๆนะคะ
บางทีต้องการน้ำบางทีก็แบบฉันยังไม่ต้องการน้ำ
เอ อ นี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องต้อง มาศึกษาเยอะๆศึกษาเยอะๆเลยแล้วก็แบบทำตั้งใจมากๆสำหรับเจ้าหน้าที่ของเราที่จะแบ่ง
อืม
แบ่งเนาะในในว่าจะต้องทำอะไรนี่อยู่ในพื้นที่มากี่ปีคะ
ใช่
จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยเคยบรรจุอยู่ที่นี่อยู่ที่สำนักงานสิบห้า หลังจากนั้นก็ไปอยู่บริเวณโซนนี้แหละ แต่พอหลังประมาณปีกับสองปีเนี่ยก็ย้ายมาได้ โชคดีถือว่าได้ย้ายกลับมาบ้านเกิด
เป็นคนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชใช่ไหมคะ
คนพัทลุง
คนอ๋อก็ก็เพราะว่าอยู่คาบเกี่ยวอ๋อก็อยู่ใน
อ๋อก็นี่บ้านเกิดใช่
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้อยู่แล้วนะครับโดย
แต่จริงๆแล้วก็คนทุกที่ครับคนทุกจังหวัด
หนูก็เป็นคน
<laughs> อยู่ที่นี่หนูก็เป็นคนนะคะพี่เจเน่
แต่กำลังจะเป็นปลาแล้วตอนนี้
มีโอกาสก็อยากได้ความรู้อะไรเนี้ยก็อยากจะกลับ มาพัฒนาบ้าน
ดีจังเลยอะ
รักบ้านเกิด
รักบ้านเกิดแต่ตอนนี้เราเป็นคนเหนือแต่เราเหนือไหมเหนือสุโขทัยเหนือแต่เรารักทางใต้แล้วตอนนี้
เราก็คนเหนือ
เราจะ เรายังไม่กลับกันง่ายๆเพราะว่าเรายังไม่ได้ล่องแก่ง
แล้วเรายังไม่ได้ไปชิมคาเฟ่ที่พัทลุงอร่อยอร่อย ร้านอะไรนะครับนาย
Infinity
อ่ามีขอบคุณผู้สนับสนุนรองสำหรับของเราในวันนี้
<laughs> อย่างเป็นทางการ
ตอนนี้เราก็ถือว่า ซึมซับบรรยากาศธรรมชาติกันเต็มที่แล้วนะคะ
อืม ดูดดื่ม
แต่เวลาของเราตอนนี้ก็น่าจะพอสมควรแล้วแหละ
อืม
เรายังไม่ได้ไปล่องแก่งกันเลย
ใช่ไหม
เราอยากไปล่องแก่งคุณผู้ชมถ้าอยากชมว่าเราจะล่องแก่งยังไงติดตามชมกันเทปหน้าค่ะ
สถานีสามเสนออนทัวร์